กินนุสันตรมาโนวราหุจันทังปมุญจสิสังวิครูโปอะคัมมกินนุพีโตวติทสีติสัตตทาเมภเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพพุทธคาถาภิคีโตมิโนเจมุนเจยจันทิมันตุกินนุสันตรมาโนวลาหุสุริยังปมุญจสิสังวิครูโปอาคัมมกินนุพีโตวติทสีติสัตตทาเมภเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพพุทธคาถาภิคีโตมิโนเจมุนเจยสุริยันติ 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 กินนุสันตรมาโนวราหุจันทังปมุญจสิสังวิครูโปอะคัมมกินนุพีโตวติทสีติสัตตทาเมภเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพพุทธคาถาภิคีโตมิโนเจมุนเจยจันทิมันตุกินนุสันตรมาโนวลาหุสุริยังปมุญจสิสังวิครูโปอาคัมมกินนุพีโตวติทสีติสัตตทาเมภเล มุทธาชีวันโตนะสุขังละเพพุทธคาถาภิคีโตมิโนเจมุนเจยสุริยันติ กินนุสันตรมาโนวราหุจันทังปมุญจสิสังวิครูโปอะคัมมกินนุพีโตวติทสีติสัตตถาเมภเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพพุทธคาถาภิคีโตมิโนเจมุนเจยจันทิมันตุกินนุสันตรมาโนวลาหุสุริยังปมุญจสิสังวิครูโปอาคัมมกินนุพีโตวติทสีติสัตตถาเมภเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพพุทธคาถาภิคีโตมิโนเจมุนเจยสุริยันติ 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 กินนุสันตรมาโนวราหุจันทังปมุญจสิสังวิครูโปอะคัมมกินนุพีโตวติทสีติสัตตถาเมภเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพพุทธคาถาภิคีโตมิโนเจมุนเจยจันทิมันตุกินนุสันตรมาโนวลาหุสุริยังปมุญจสิสังวิครูโป อาคัมมกินนุพีโตวติทสีติสัตตถาเมภะเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพพุทธคาถาปิคีโตมิโนเจมุนเจยสุริยันติ กินนุสันตรมาโนวราหุจันทังปมุญจสิสังวิครูโปอาคัมมกินนุพีโตวติทสีติสัตตถาเมภะเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพพุทธคาถาภิคีโตมิโนเจมุนเจยจันทิมันตุกินนุสันตรมาโนวลาหุสุริยังปมุญจสิสังวิครูโปอาคัมมกินนุพีโตวติทสีติสัตตถาเมภะเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพพุทธคาถาภิคีโตมิโนเจมุนเจยสุริยันติ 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 Kinnussantaramāno va rāhu candaṃva muñcasi saṃvigarūpo agamma kinnughaṇḍu va tiṭṭhasīti sattathā me bale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya candimantu kinnussantaramāno va rāhu suriyaṃ pamuñcasi saṃvigarūpo āgamma kinnughaṇḍu va tiṭṭhasīti sattathā me bale muddhā jīvanto na sukhaṃ labhe. Buddhagāthābhigītomhi no ce muñceyya suriyanti.